สรุปแล้วกลิ่นมาลีจะได้ฉายไหม หลังมรสุมข่าวโตโน่กระฉ่อน ตามนัดค่ะ ช่องวันปล่อยทีเซอร์กลิ่นมาลีหลังผ่านมรสุมข่าวโตโน่กระฉ่อนเมือง หลังจากต้องเผชิญมรสุมดราม่าข่าวนอกใจของพระเอกหนุ่มโตโน่ภาคิณ จนส่งผลให้กำหนดการออกอากาศต้องเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด โดยล่าสุดช่องวัน สามสิบเอ็ด ได้สร้างฮือฮาด้วยการปล่อยภาพทีเซอร์แรกของละครพีเรียดฟอร์มยักษ์กลิ่นมาลี ออกมาให้แฟนๆได้ยลชมกันแล้ว โดยจะเป็นการโคจรมาพบกันครั้งสำคัญระหว่างโตโน่ภาคิณและริชชี่อรเนตร ที่พร้อมจะถ่ายทอดเรื่องราวความรักสุดละเมียดละไม ท่ามกลางมวลหมู่ดอกไม้ ทั้งนี้ทำเอาแฟนละครต่างตั้งตารอคอยอย่างมีความหวังว่าในปี สองพันยี่สิบหก นี้จะได้สัมผัสความประทับใจนี้ไปพร้อมกัน ทางหน้าจอช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอปพลิเคชันวันดีเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะ